ร้านช่างป้อมหล่อเสือโก้กครับทุกคนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็คือ เป็นเบาะส่งตรงมาจากบ้านผมเนาะ นี่เลยนะครับทุกคน ก็มีสติกเกอร์ให้1แผ่นนะครับก็ซีลมาอย่างดีเนาะ ก็แพ็คของดีนะครับทุกคนก็ไม่มีการเสียหายอะไร ช่างป้อมนะครับทุกคนของแท้นะครับทุกคน ต้องเก็บดากนะครับ 7K กดเอาวะ สาเหตุที่มันติดหนึ่งนะครับทุกคนก็คือฝาครอบปั๊มติ๊กนะครับ ก็ถอดออกนะครับบางคนถามว่าเฮ้ยพี่ถ้าถอดออกแล้วมันจะหักไหม มันไม่หักนะครับทุกคนเพราะว่าโอกาสที่มันจะหักน้อยมากนะครับเพราะว่าเบาะมันเป็นเบาะกระดานเนาะเบาะแข็งนะครับ แล้วก็ ทำยังไงถึงให้ U-box ข้างหน้ามันต่ำนะครับU-box มันจะมีบูช3ตัวนะครับทุกคนอันนี้1ตัวตรงนี้1ตัวแล้วก็ตรงนี้1ตัวแล้วก็ข้างใน1ตัว ถอดบูชทั้ง3ตัวออกนะครับแล้วก็ขันน็อตเข้าเหมือนเดิมประมาณนี้ ของใหม่อะครับน้องๆหอมเกิน เย็ดเคเอาว่ะ ป้อมเราเสือโก้ไม่ได้สปอนนะซื้อเอง แค่นี้แหละวัยรุ่น
เดินบนฟ้าเพราะถนัดเดินบนม้ารถถนัดคบช้าๆซอยโจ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 อะคิโจตันละลา I got that ring oh yeah ชลนางฟ้ามีจริง everything is oh yeah คือหนึ่งในแก๊งนาง
โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของหนึ่งน้อย Racing นะครับทุกคน วันนี้ก็เดี๋ยวมา เสริมหล่อนะครับทุกคนให้เจ้าบูเราหน่อยนะครับทุกคนก็ทุกคนก็น่าจะเห็นต้นคลิปแล้วแหละนะครับว่า เสริมหล่ออะไรนะครับก็คือผมได้สั่งเบาะป้อมมาครับทุกคน นี่เลยนะทุกคน ขนส่งก็ พังหมดแล้วนะทุกคนยับหมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับผมส่งมาจาก ช่างป้อมหล่อเสือโกกนะครับทุกคนโอเค นี่ครับตากล้อง เห็นไหมครับ ร้านช่างป้อมหล่อเสือโก้กครับทุกคนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็คือ เป็นเบาะส่งตรงมาจากบ้านผมเนาะ ผมก็อยู่อุบลนะครับแต่คนละอำเภอนะครับทุกคน โอเค ก็ทำไมถึงเปลี่ยนนะครับทุกคนก็เดี๋ยวให้ดูเบาะตัวนี้มันทรงไม่สวยยังไงไม่รู้เดี๋ยวให้ตากล้องดูครับ เป็นเบาะ CNC นะครับทุกคนCNC อะไรแต่งนะเดี๋ยวให้ตากล้องดู การเก็บริมมาหน่อยครับคือมันไม่สนิทนะครับ มันไม่สนิทแบบนี้นะครับก็มีคนแนะนำมาว่าให้ ลองสั่งเบาะป้อมมาใส่ดูนะครับทุกคนเพราะว่าเบาะป้อมมันเป็นเบาะกระดานเนาะเพราะว่าใส่แล้วทรงจะหล่ออะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมมาให้ดูทรงเชงครับเบาะมันเป็นประมาณไหนอ่ะให้ตากล้องมาดู อันนี้เป็นทรงเชงครับทุกคนเป็น LED โดยตรงนะครับ ก็ประมาณนี้ เนี่ยทรงประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูการเก็บครับ จะเนียนแบบนี้นะครับแต่ CNC เดี๋ยวให้ตากล้องดู CNC มันจะโค้งๆครับทุกคนCNC มาจากโค้งๆครับทุกคน มาจากโค้งๆโอเคเดี๋ยวผมแกะเบาะใหม่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับทุกคน ก็ผมสั่งเป็นโลโก้สีน้ำเงินนะครับทุกคน เดี๋ยวสักแป๊บนึงเดี๋ยวเอาคัตเตอร์ก่อนครับ นะครับตากล้องเดี๋ยวแกะเลยนะครับผม อันนี้คือช่างป้อมไม่ได้สปอนนะคนดูนะอันนี้คือแบบซื้อเองนะครับ ก็ราคาไม่บอกให้ทักไปถามเพจแกเองเนาะเดี๋ยวผมขึ้นร้านเพจให้นะครับทุกคนโอเค ก็เดี๋ยวมาแกะดูกันข้างในเป็นยังไง อันนี้มาตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะคนดูก็ทำงานไม่มีเวลา ก็เพิ่งมีเวลาวันอาทิตย์นะครับ วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาใส่เจ้าอามยาวคันนี้นะครับ ทุกคน ให้ตากล้องดูทรงรถไปเลยครับผม คันนี้ผมก็รีวิวลงช่องแล้วนะทุกคนไปเปิดดูกันได้นะครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็จัดอะไรใหม่เยอะอยู่นะครับทุกคน ก็ถ้าอยากให้รีวิวรถอีกทีก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนก็โอเคเดี๋ยวมาดูเบาะครับ ใช้คัตเตอร์กรีดนะครับ คือเบาะเท่าไหร่เนาะ ทุกคน นี่เลยนะครับทุกคน ก็มีสติกเกอร์ให้1แผ่นนะครับก็ซีลมาอย่างดีเนาะ ก็แพ็คของดีนะครับทุกคนก็ไม่มีการเสียหายอะไร ก็เดี๋ยวผมจะแกะซีลออกก่อนเนาะ ซีลมาตั้งเยอะเลยนะครับทุกคน กันเบาะเป็นรอยนะครับ สิ่งที่ได้มาก็มีสติกเกอร์ครับผมนะตะกล้องดูนี่เลย ช่างป้อมนะครับทุกคนของแท้นะครับทุกคน ต้องเก็บดากนะครับเจ็ดเค กดเอาว่ะ เย็ดคนดูเอาว่ะ ก็ตอนนี้ก็ถ่ายทำที่ ปั๊มบางจากครับทุกคนปั๊มเปิดใหม่เส้นคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับให้ตะกล้องดู ก็ขออนุญาตพื้นที่ถ่ายคลิปสักนิดนึงนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ไว้เลยนะครับทุกคน แป๊บนึงครับคนดู ก็เบาะประมาณนี้นะครับ เป็นเบาะ110ตัวเก่านะครับปี 2012 ถึง 2018 นะครับ นี่ให้ตากล้องดู ประมาณนี้โลโก้น้ำเงิน คือผมจะบอกว่าแต่ก่อนช่างป้อมมันจะเป็นสกรีนสีเอานะคนดูเนาะแล้วมันจะลอกง่ายใช้ประมาณปี2ปีนี่แหละโดนแดดโดนอะไรก็ลอกนะครับ แต่ตอนนี้แกทำใหม่นะครับเนี่ยมันจะเป็นเหมือนอะไรอ่ะจะเรียกว่ายังไง เป็นเหมือนถุงซีลเอาประมาณนี้นะครับทุกคน เนี่ย โดนน้ำไม่มีลอกนะครับทุกคน เป็นงานปักนะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมา ใส่เจ้าอาร์มยาวคันนี้นะครับคนดู ก็คือเบาะตัวนี้เป็นเบาะน้องเนาะยืมมาใส่นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมถอดเบาะสักแป๊บหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวเราเอาเบาะเราไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเบาะแปลงนะครับคนดูเดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็น CNC ตัว LED นะครับเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นกล่องขึ้นมาประมาณนี้แล้วเขาก็ตัดครึ่งนึงนะครับแล้วก็จงตัวนี้ไว้นะครับเพื่อที่จะให้น็อตเบอร์10ตัวนี้สอดเข้ามาแล้วก็รัดไว้นะครับประมาณนี้แล้วก็ น็อตรูนะครับร้อยข้างหนึ่งอันนะครับ นี้มันเป็นพลาสติกอยู่แล้วก็โอเคเรามาถอดกันก่อนนะครับ เดี๋ยวสิ ลืมกุญแจ ก็ดึงออกเลยนะครับ เบาะ CNC เป็นประมาณนี้นะครับคุณ ประมาณนี้แล้วเราก็จะใส่เบาะป้อมเราเข้าไปนะครับก็เดี๋ยวมาดูทรงว่าเบาะป้อมจะ การเก็บของเขาคือจะเนียนไหมเดี๋ยวผมให้ดูทรง CNC ก่อนมันเป็นยังไงนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับคือมันจะเป็นโค้งๆเนาะ แต่เบาะป้อมก็จะตรงแล้วก็โค้งช่วงกลางนะครับแล้วก็ ไอเชือดขึ้นข้างหลังเนาะก็โอเคเดี๋ยวนี้เอาไป นี่เลยนะคุณดู ได้เบาะใหม่แล้วนะครับ นี่เลยนะทุกคน ก็ผมแปลงเป็น ไอเบาะ LED ไปนะทุกคนก็คือเป็น เบาะตัว LED นะครับ ก็เลยไปหาซื้อตัวนี้มานะครับอันนี้ถอดทิ้งไหนไม่รู้ก็ไปซื้อมาใหม่นะครับ มือสองขายให้100ช่างแถวนี้ไม่บอกว่าร้านไหน คิดดูเอา โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาใส่อันนี้กันนะครับ แล้วการใส่นะครับ ตอนนี้เลยอันนี้คือไม่ต้อง ล็อกตัวเมียแล้วนะครับทุกคนก็คือมันจะเป็นเกลียวในเนาะก็น่าจะรู้กันแล้วแหละนะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ขันน็อตเลยนะครับ แกเบอร์ 10นะคนดู ขันเข้าไปนะครับ ก็ขันพอประมาณนะครับไม่ต้องไปขันแรงเนาะ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับอาจจะทำให้พลาสติก หดตัวลงได้นะครับ ก็ขัน เท่าที่เราขันได้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกด้วยนะครับ ว่าบางคนถามมาว่าทำไมใส่เบาะป้อมไปแล้วทำไมมันถึงยังสูงอยู่นะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวจะมาบอกเดี๋ยวใส่เบาะก่อนนะครับ ทุกคนโอเค ตอนนี้เลยนะทุกคนเบาะเรา ป้อมเราเสือโกกนะครับโลโก้น้ำเงิน ก็วิธีการใส่นะครับ ก็ง่ายๆนะทุกคนเนี่ยก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ น็อตตัวเมียเบอร์ 10นะครับ2 ตัวขันเข้าไป เกี่ยวเดียวกันมั้ง หรือไดอยู่ ซื้อมาถือน็อตว่าล่ะ
ถือว่า
ได้อยู่ว่าคนดูนึกว่าซื้อมาผิดนะครับเพราะว่าช่างก็แถมให้เนาะผมไปซื้ออันนี้มาเนี่ย ตัวยึดเบาะมานะครับ100นั่นแหละแล้วก็เลยแถมน็อตให้2 ตัวเบอร์ 10โคตรแพงนะครับทุกคน มือสองเย็ดแค่มือสอง100อ่ะ แพงจัดว่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตขันแป๊บนึงครับทุกคน ขันยากด้วยไงประเด็นนะ แต่มันเกี่ยวด้วยกันอยู่นะทุกคนมันเป็นน็อตใหม่มันก็เลย จะฝืดๆนิดนึงนะครับ ก็ขันเข้าไป ขันเอาจึงมือเราแหละนะทุกคนไม่ต้องไปขันแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะขันให้ดูประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยวมาปิดดูก่อนนะทุกคนเป็นยังไงนะครับว่าลงแล้วได้ไหม มาดู เดี๋ยวตากล้องดูการเก็บขอบนะครับ ว่ามันเรียบไหม ดูฝั่งนี้ก็รู้นะครับทุกคน ก็บางคนใส่นะครับมันจะไม่ต่ำแบบนี้นะคนดูมันจะไม่ติดไอ้แฟริ่งข้างแบบนี้นะครับก็คือมันจะขึ้นประมาณเนี้ย ก็คือเดี๋ยวผมมาบอกสาเหตุเลยที่มันติดนะครับก็โอเคเดี๋ยวเปิดบอกก่อน สาเหตุที่มันติดหนึ่งนะครับมันก็คือฝาครอบปั๊มติ๊กนะครับ ก็ถอดออกนะครับบางคนถามว่าเฮ้ยพี่ถ้าถอดออกแล้วมันจะหักไหม มันไม่หักนะครับทุกคนเพราะว่าโอกาสที่มันจะหักน้อยมากนะครับเพราะว่าเบาะมันเป็นเบาะกระดานเนาะเบาะแข็งนะครับ แล้วก็ ทำยังไงถึงให้ยูบ็อกข้างหน้ามันต่ำนะครับ ก็คือมาแล้วก็มาดู ยูบ็อกมันจะมีบูท3ตัวนะครับทุกคนอันนี้1ตัวตรงนี้1ตัวแล้วก็ตรงนี้1ตัวแล้วก็ข้างใน1ตัว ถอดบูททั้ง3ตัวออกนะครับแล้วก็ขันน็อตเข้าเหมือนเดิมประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นไอ้นี่ขึ้นนะครับทุกคน เป็นแหลมๆขึ้นก็เอา ตัดออกนะครับ เกียร์ออกประมาณนี้นะครับก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน
หล่อเลยอะ
เบาะป้อมเราเสือโก้กนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าถ้าใครอยากให้ผมมารีวิวรถ คันนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับทุกคน ก็โอเคนะทุกคนคลิปนี้ถ้าคำไหนวาจาไหนที่ไม่สุภาพก็ปล่อยทิ้งปล่อยผ่านกันไปนะครับรับชมแต่สิ่งดีๆ นะครับทุกคนก็โอเค ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องของหนึ่งน้อย Racing ด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเค let's go.